แต่ล่าสุดค่ะหลายจังหวัดเองก็ได้เปิดให้บริการแล้วเมื่อวานนี้เป็นวันแรกดีเดย์วันแรกคึกคักมากเลยทีเดียวนะคะก็มีคนไปใช้บริการกันจำนวนมากนะคะซึ่งก็มีคนแห่มาทำหนังสือค่ะเดินทางซึ่งก็ยังมีปัญหาในเรื่องของระบบขัดข้องอยู่นะคะ
ค่ะ
โดยในเรื่องนี้ค่ะประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาได้เข้ายื่นคำร้องขอทำหนังสือเดินทางกันอย่างเนืองแน่นค่ะที่สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดนครราชสีมาเปิดให้บริการเป็นวันแรกเมื่อวานนี้หลังปิดทำการเนื่องจากปัญหาชุมนุมทางการเมืองแต่เจ้าหน้าที่ก็ให้บริการได้เพียงวันละ สองร้อยยี่สิบ คนเนื่องจากว่ายังมีปัญหาระบบเชื่อมโยงข้อมูลสร้างความผิดหวังให้กับประชาชนจำนวนมากที่เสียเวลาไปรอคิวนานหลายชั่วโมงค่ะส่วนที่สำนักงานหนังสือเดินทางจังหวัดเชียงรายก็มีประชาชนเดินทางไปใช้บริการจำนวนมากซึ่งทุกคนก็มารอตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนที่สำนักงานจะเปิดโดยสำนักงานหนังสือเดินทางได้แจกบัตรคิวไปแล้วกว่า สามร้อย คิวแต่ก็สามารถทำหนังสือเดินทางได้เพียงวันละ หนึ่งร้อย คนเท่านั้นซึ่งขณะนี้คิวถูกจองยาวไปถึงวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ขณะที่การเปิดให้บริการทำหนังสือเดินทางอีกหลายจังหวัดประสบปัญหาไม่แตกต่างกันเนื่องจากว่ามีประชาชนเดินทางไปติดต่อจำนวนมากจนล้นออกมานอกสำนักงานโดยเฉพาะที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งให้บริการครอบคลุมพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดยโสธรและอำนาจเจริญแต่ทางสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานีสามารถให้บริการได้เพียงวันละ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนเท่านั้น ขณะที่ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตกระบี่และจังหวัดพังงาจำนวนมากก็ต่างเดินทางไปจองบัตรคิวเพื่อทำหนังสือเดินทางตั้งแต่ตีสามแต่ส่วนใหญ่ต้องผิดหวังเนื่องจากว่าสำนักงานหนังสือเดินทางจังหวัดภูเก็ตสามารถให้บริการได้เพียงวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเจ้าหน้าที่ต้องขอความร่วมมือประชาชนที่ยังไม่จำเป็นในการเดินทางภายใน หก เดือนนี้อย่าเพิ่งรีบทำหนังสือเดินทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนก่อนแต่ว่าที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมนะคะนำบัตรประชาชนที่ไม่หมดอายุนะแล้วก็รวมไปถึงเด็กนะคะที่จะไปทำพาสปอร์ตเนี่ยก็ต้องมีผู้ปกครองไปด้วยนะคะแล้วก็สูจิบัตรด้วยเพื่อเป็นหลักฐานในการทำด้วย
ค่ะ